GoLike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ GoLike ไปที่ชอบให้ผมรายการที่พาทุกท่านไปที่ชอบก่อนไม่มีโอกาสได้ไปนะครับ วันนี้ครับ นี่เป็นอีกหนึ่งคันที่ ได้กระแสแบบร้อนแรงมากครับนั่นก็คือตัว Fortuner ชุดตกแต่ง เป็นตัวไม่ใช่ชุดตกแต่งนะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็นตัว GR Sport นะครับ ตัวท็อปสุดถือว่าเป็นตัวที่แพงที่สุดนะครับของตัว Fortuner นะครับ นี่รูปร่างหน้าตาเขาครับ แรกเลยมีคิ้ว เป็นไงคิ้วดำ นี่มันนะไฟนี่ครับนะครับ ไฟใน Legender นะ เท่ๆนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของไฟตัดหมอกครับเป็นสี ดำเงาเลยครับมีเซ็นเซอร์นะครับนี่ ก็เป็นตัว LED นะครับมี โลโก้เพิ่มความแรงครับ GR นี่ครับกระจังหน้าดุดันนะครับเป็นสีดำด้านนะครับด้านล่างสเกิร์ต นะครับ นี่ โอ้โหดู และที่สำคัญครับตัวในส่วนของคิ้ว ตัวนี้นะครับถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับแต่นี่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาดูแม็กครับ แม็กนี่ โอ้โหอลังการงานสร้าง 265 50 20นะครับวงนี้20 นิ้วนะครับ ให้ความเป็นสปอร์ตนะครับ ไล่ลงมาที่ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับ เป็นสีดำตัดกับสีเทากาไฟนะครับมีกล้อง นะครับแล้วก็ตัวมือจับนะครับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เห็นไหม นะครับโอ้โหนี้ ดีไซน์ นะครับตัว บันไดนะครับ ตัวเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นวัสดุ พลาสติกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถนะครับแหลกหลังคา นะครับนี่ มาที่ด้านท้ายนะครับ แม็กก็เช่นเดียวกันครับ265 50 20นะครับแม็กใหญ่นะครับตัวคิ้วก็เหมือนกันครับตัวนี้ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาที่ด้านหลัง นะครับ เราตอนคนตามหลังเนี่ยบอกเลยครับเห็นโลโก้นี้นี่อย่าทะลึ่งนะครับ อันนี้มีการ ปรับปรุงนะครับเครื่องทั้งเครื่องยนต์ทั้งช่วงล่างนะครับให้มีความเป็นสปอร์ตบ้างยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นตัวสปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ยจะ ดีไซน์ใหม่นะครับไม่ได้เอาตัวไหนมาทำสีใหม่ครับเป็นดีไซน์ของทาง GR Sport นะครับนี่แล้วก็ตัว Fortuner นะครับโลโก้ Fortuner นะครับจากสีดำสีเงินอะไรพวกนี้นะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเพื่อให้รถ มีความโดดเด่นมีความเป็น โชว์ความเป็นสปอร์ตนะครับมากกว่าความหรูหรานะครับแล้วก็ตัวในส่วนของ diffuser ด้านล่างนะครับ ก็จะมีการออกแบบให้เป็นเหมือนตัวตัดลมนะครับ เปิดฝาท้ายไฟฟ้านุ่มนวลนะครับ นะครับ เบาะนะครับก็ ดีไซน์ใหม่แล้วนะครับเป็นไง นี่ แต่ก็ยังพับขึ้นข้างนะ ยังไม่ได้แบบ พับเรียบนะครับ มาอันที่ในส่วนของ ด้านข้างนะครับ นี่ โชว์เส้นสายนะครับด้านในนะครับด้านในนะครับบอกเลยครับเท่มากนะครับด้วยส่วนของตัวเบาะนะครับตัวเบาะนี่มันจะเป็นคล้ายๆไม่ใช่แบบ Alcantara ไม่เป็นไรนะมันจะเป็นในส่วนของ กำมะหยี่นะครับ ทั้ง ผู้โดยสารตอนหลังนะครับซึ่งตอนหลังเนี่ย พรมนะครับก็จะมีตัว GR นะครับแล้วก็ตัวชาร์จเนี่ยจะเป็น USB Type C ทั้งสองอันนะครับแต่ก็ยังมี USB ธรรมดาอยู่ทางด้านหน้าให้หนึ่งจุดเดี๋ยวเราไปดูกันครับอันนี้คือด้านหลังเนี่ยมีความเป็น สปอร์ตนะครับอย่างที่คนขับเป็นยังไงนะครับคนนั่งด้านหลังก็จะเป็นเช่นนั้นเดี๋ยวไปดูข้างหน้าต่อ นี่ ด้านหน้านะพวงมาลัยโหมีโลโก้ โชว์ความเป็นสปอร์ตนะครับเหมือนกันเลยครับตัว GR ตัวท็อปนะครับ จะมีตัวมีความเป็นพวงมาลัยซิ่งนะครับมี paddle shift ให้ ตัวเบาะนะครับ จะมีความเป็นสปอร์ตมากนะครับดู นะครับมีปีกด้านข้างนะครับออกทรงแนวสปอร์ตเลยนะครับ bucket seat นี่เท่ๆเลยนะครับมีปักโลโก้นะครับที่บอกว่ามันมีตัว USB ให้จะอยู่ทางด้านหน้านะครับ นี่มีโหมดขับเคลื่อน ครับในหน้าจอ นี่นะครับ Go Fortuner นะครับตัดดำด้ายแดง ทุกอย่างแล้วก็ในส่วนของแป้นคันเร่งนะครับแล้วก็ในส่วนของเบรกเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นตัวสแตนเลสนะครับ เป็นมีดีไซน์ความเป็นสปอร์ต มากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวนึงครับตัว Modellista ครับ นี่อันนี้เป็นในส่วนของตัว Modellista ตัวนี้มันจะเป็นตัวพื้นฐานนะมันจะเป็นตัวรุ่นมาตรฐานนะครับที่ได้รับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนซื้อตัวมาตรฐานนะครับแต่ได้ตัวตกแต่ง Modellista ไปฟรีๆนะตัว Modellista มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเครื่องยนต์ยังเป็นเหมือนเดิมนะ อันเนี้ยถ้าคุณตัวเตี้ยไม่ไหวมันหนักจริงๆเขาน่าจะเป็น ตัวโช้คอัพมาให้แล้วนะตัวนี้ค่อนข้างหนัก นะครับก็จะมีตัวโมเดล นี่ ถ้าคุณซื้อตัวมาตรฐานนะคุณจะได้ชุดแต่งนี้ไปฟรีๆไปเลยนะมีเขียนว่า Modellista นะครับมี กันชนรอบคันครับด้านล่างจะมีโลโก้ของ Modellista นะครับอันนี้จะตกแต่งในสไตล์มีความเป็นหรูหรา นะครับผมมา ที่ด้านข้างตรงนี้นะครับถ้าเป็นรุ่นธรรมดาจะเป็นตัว สีดำนะครับอันนี้เป็นโครเมียมหมดเลยเห็นไหมเป็นลายโครเมียมแววๆโชว์ความ หรูหรานะครับ ไฟนี่เป็น bi-beam LED แล้วนะครับ ด้านหน้าเป็นโคมหน้านะครับ แม็กตัวนี้นะครับ ให้มาขนาด 18 นะครับ ถ้าเป็นตัว GR Sport จะเป็น 20 อันนี้ 12 65 60 18 นะครับ จะให้ความนุ่มนวลแต่ว่า มีความเป็นสปอร์ตบ้างนะครับ แม็กก็เป็นของ Modellista นะครับ เห็นไหม เป็นลายแบบเท่ๆนะ แล้วก็มา ที่ด้านข้าง นะครับ ก็จะเป็นตัวของสติกเกอร์ตัวนี้นะครับที่ให้มา นี่คือฟรีไปเลยนะถ้าคุณซื้อตัวมาตรฐานนะจะได้ชุดตกแต่ง Modellista ฟรีไปเลยนะเห็นไหมตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวสปอร์ตนะจะเป็นสีรมดำนะครับ ตัว ไฟ มองข้างครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ถ้าเป็นตัวสปอร์ตจะเป็นสีดำนะครับ แทบจะไม่ใช่สี two-tone นะ ที่แตกต่างตัวนึงก็คือในส่วนของมือจับ มือจับถ้าเป็นตัว GR Sport นะครับ จะเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถ แต่นี่จะเป็นตัวโครเมียมนะครับมา ด้านในก่อนเลยมา ในส่วนของด้านใน เนี่ยมันจะเป็นความหรูหรามากกว่านะจะเป็นไม้ ใช่ไหมจะเป็นลายไม้ ถ้าเป็นตัว GR Sport นะจะเป็นลาย Kevlar นะ แล้วก็นี้จะเป็นลายไม้นะครับ มีความหรูหรา นะครับ ให้ความเป็นหรูหรามากกว่าจะเป็นไม้แบบสีด้านๆนะเบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ ไม่ใช่เบาะ ที่เป็นตัวคล้ายๆแบบลูกฟูกนะไม่ได้ความเป็นสปอร์ตแต่ว่าตัวทรงเนี่ยเป็นทรงสปอร์ตนะครับแต่เป็นเบาะหนังให้ความหรูหรานะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวไปลองมาดูด้านหลังว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับทางด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเป็น เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างแต่เป็นหนังหมดเลยนะครับ ก็จะให้ความเป็น หรูหราดู luxury มากกว่านะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นตัว ถ้าเป็นตัวGR นะครับ ตรงนี้จะเป็น USB Type C นะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นตัว 12 โวลต์นะครับ ต้องไปต่อ นะครับ แล้วก็ทางด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นชุดแต่ง Modellista นะครับ ทางด้านล่างนะครับ จะมีความหรูหราไฮโซมากกว่านะครับนี่ นะครับ ก็ คุณชอบ สไตล์หรูหราออกความเป็นสปอร์ตนิดนึงนะครับ ก็มาที่ Modellista ครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว มาตรฐานนะครับ แต่ได้ชุดแต่ง Modellista แต่ถ้าคุณอยากได้ความเป็นสปอร์ตจริงๆนะครับ ผมว่า ตัว Fortuner GR Sport อันนี้ก็ไม่ขี้เหร่นะครับ ก็ ยังไงก็ฝากตัดสินใจนะครับ ใครชอบรุ่นมาตรฐานตอนนี้บอกเลยครับ คุ้มนะครับได้มาตรฐานแต่ว่าจะได้ชุดแต่ง Modellista นะครับ ก็ วันนี้ครับต้องขอขอบคุณครับทาง Toyota นะครับที่ชวนเรามา เรียกว่าพาเดินชมรอบคัน preview ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Fortuner GR Sport หรือว่าตัวFortuner Modellista นะครับ ก็ ใครชอบยังไงรอ ไปลองขับนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสลองขับ เดี๋ยวจะนำมาให้ดูวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
GoLike ไปที่ชอบ